พาบุกคอกเป็ดคอกไก่เด้อพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งคอกไก่หลังบ้านนะครับ ไก่ไข่ 15 ตัว เหลืออยู่สองตัวพี่น้อง ตายเบิด จักไปไสแน่ มาเบิ่งมีจักหน่วยไข่ เอ้า พอได้แก้อยู่ตัวนี้ บ่ได้เก็บหลายมื้อครับพี่น้อง ไข่ไก่นี่ โอ้ พอได้ให้ได้ลูกไปโรงเรียนอยู่ตัวนี้ มีจักหน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 หน่วยครับ โอ้ พอได้แก้อยู่เด้อนี่ พอได้ให้ลูกไปโรงเรียนอยู่พี่น้องเอ้ย เออ อ่ะ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก มาเพิ่นมากบ่าวไว้ได้ไก่นะ เหลืออยู่สองตัวคอรอ โอ้